สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ German spruce เทียบกับ Adirondack spruce ก่อนหน้านี้ผมทำคลิป Adirondack spruce ไปนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามาว่าไอ้ตัว German spruce กับ Adirondack เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะ ตัว Adirondack เนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาไปทำกีตาร์แล้วดีที่สุดนะ ต้อง recommend หลายๆรอบนะครับ การทำกีตาร์เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ถึง Adirondack ผมบอกว่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะชอบเสียงของซีด้าที่สุด อาจจะดูขัดแย้งกันเล็กน้อยเนาะ แล้วแต่คนนะครับ ซึ่งมันมีหลายๆอย่างที่เราไม่จำเป็นจะต้อง ชอบสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาพูดกันในแง่ของ German spruce เทียบกับ Adirondack เนาะ ตัว German spruce เนี่ยถ้าในแง่ของเสียงนะครับ ตอบสั้นๆเลยว่า German spruce หวานกว่า Adirondack spruce นะครับ หวานได้อย่างชัดเจน ความหวานนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเบสกับเสียงแหลมนะ มันเกี่ยวกับโทนของเสียงที่ออกไป โทนของเสียงก็คือ อการ carry ของคลื่นเสียงที่ยอมให้ตัวออกไปนะครับ มันก็จะเป็นถ้าเกิดกราฟไซน์ก็จะมีการ carry ย่านนู้นย่านนี้นะครับ เคยวาดให้ดูหลายๆคลิปแล้ว ซึ่งมันจะคล้ายๆกับเราเล่นโน้ตเดียวกัน สมมุติว่าเราเล่นเครื่องดนตรีชนิดอื่นเนาะ เล่นโน้ตเดียวกัน ปึ้ง กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เล่นโน้ตเดียวกันปึ้ง เสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะมีความละมุนแตกต่างกันนะครับ ซึ่งความละมุนตรงนี้คือโทนของเสียงไม่ได้เกี่ยวกับแง่เสียงเบสนะ สรุป German spruce หวานกว่า ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้กีตาร์หวานๆ German spruce เป็นคำตอบง่ายๆนะครับ ส่วน Adirondack เนี่ยมันค่อนข้างจะก้าวร้าวกว่า มันมี low end ที่ดี มันมีความก้าวร้าวทีเนี้ยตัว Adirondack เนี่ยมันจะถูกนำไปใช้ในกีตาร์ที่เป็น Dreadnought ซะส่วนใหญ่ เพราะเขาต้องการ low end คือต้องบอกว่าคำถามว่าไม้ spruce แบบนี้เสียงยังไง ไม้ spruce ตัวนี้เสียงยังไงเนี่ย สุดท้ายปลายทางของคำตอบเนี่ย มันจะถูกเอาไป matching ในการทำกีตาร์นะครับ ผมอยากตอบในแง่นี้มากกว่า คือเสียงไม้ที่เรามีหรือชนิดของไม้แต่ละอย่างเนี่ย มันจะเป็น Data ให้กับเรา สมมุติเรารู้ว่าไม้ชนิดนี้เป็นยังไง หรือไม้แผ่นนี้ที่อยู่ในสต็อกเราเนี่ยเป็นยังไง ต้องบอกก่อนว่าไม้ชนิดเดียวกัน สมมุติว่าผมมี German สิบแผ่น เสียงก็ไม่ได้เหมือนกันสิบแผ่นนะครับ มันต้องเคาะ แล้วเอาไปเลือกให้ลูกค้า สมมุติผมมี Adirondack สิบแผ่นเหมือนกัน ก็ไม่ได้หมายความว่า Adirondack จะถูกนำไปใช้กับกีตาร์แล้วเสียงเหมือนกันทุกตัวนะครับ โอเค ผมอยากพูดในแง่ของการ matching กันมากกว่า เพราะว่าการนำไปเลือกใช้เนี่ยมันมันสำคัญกว่านะครับ คุณรู้ไกลๆแล้วว่าคุณรู้แบบค่ากลางๆของมันเนี่ยควรจะเป็นยังไง Adirondack เนี่ยมันจะค่อนข้างก้าวร้าวโป้งป้างปึ้งปั้งเสียงเบสมันจะดีนะครับ แต่ความหวานมันจะน้อยนะครับ มันจะมีความกัดๆอยู่นะครับ Rich tone เขาจะเรียกว่าโทนที่มันมี power มากๆเนี่ยตัว Adirondack เนี่ยกินขาดนะครับ แต่ German เนี่ยมันเหมือนแบบคนสุภาพอะพูดจาหวานไพเราะเสนาะหูนะครับ ทีนี้การนำไปใช้การนำไปใช้เนี่ย มันจะเกิดมาจากเราวิเคราะห์งานตั้งแต่เริ่มต้น เวลาลูกค้ามาสั่ง ผมจะพูดในแง่ของช่างก่อนนะ เวลาลูกค้ามาสั่งนะครับกีตาร์เนี่ยเขาก็จะมีแน่นอนละทรงในหัวของเขาว่าเขาอยากได้แบบไหน ส่วนใหญ่จะมาสั่งกีตาร์แล้วเขาจะกำหนดทรงอยู่แล้วนะครับ น้อยมากที่ลูกค้าจะบอกว่าแล้วแต่ช่างเลย แทบจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มีไหมมี ทีเนี้ยมันเป็นการ educate ให้กับลูกค้านะครับสำหรับตัวช่างนะเป็นการ educate ให้กับลูกค้าว่าไม้แบบเนี้ยเหมาะกับคุณหรือเปล่าไม่เหมาะกับคุณหรือเปล่า นั่นเกิดมาจากคุณต้องอ่านลูกค้าคนนั้นให้ออกนะครับ อุปนิสัยเขาก่อนที่คุณจะรับงานนะคุณต้องคุยกับเขาก่อน อุปนิสัย ใจคอ การฟังเพลงของเขา ความนึกคิด ระบบความคิดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อรวบรวมดูว่าสิ่งที่เขาไม่ได้พูดเขาต้องการอะไร สิ่งนี้ยากมาก สิ่งที่เขาไม่ได้พูดหมายถึงว่ามันจะคล้ายๆกับเวลาแฟนคุณต้องการของอะเราถามเขาว่าเออหนูหนูเอาอันนี้หรือเปล่า ชอบหรือเปล่าครับ อยากได้ไหม เขาจะบอกอืมไม่อะนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดคุณจับน้ำเสียงและจับอารมณ์เขาให้ดีคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเขาชอบนะเขาอยากได้แบบนี้นะ แต่เขาบางทีเขาอาจจะพูดออกมาไม่ได้นะครับ ให้คุณไปฟังสิ่งที่เขาไม่ได้พูด นั่นคือการประเมินลูกค้าของคุณยากมากนะครับ นิสัยใจคอเนี่ยยากมาก คุณจะต้องประเมินลูกค้าเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวก่อนที่จะนำเสนองาน คุณต้องพยายามคุยกับเขาเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่คุยเยอะจนไม่ได้ทำงานนะ อันนี้ก็ต้องเวทให้ดีๆนะครับ สมมุติผมมีลูกค้ามาคนนึง เดินมาเลยบอกว่าอยากได้Martin ดี สี่สิบห้า ยกกีตาร์มาปั้งก๊อปปี้ตัวนี้ให้หน่อย ปึ้ง ผมดูก่อนเลยนิสัยเขาเป็นยังไง ชอบฟังเพลงแบบไหน นะครับ ผมจะถามหมด ผมเอามือเขามาดู มือเนี่ยจริงๆดูไม่เท่าไหร่หรอก ผมจะดูแค่ว่าเขาเล่นกีตาร์บ่อยหรือเปล่านะครับ ปกติแล้วเนี่ยกีตาร์เนี่ยมันก็จะมี shape คอสมมุตินะครับ คุณจะทำให้ custom shape คอให้เข้ากับลูกค้าทุกคนอะทำไม่ได้เหนื่อยนะครับ คุณต้องมี shape คอของตัวเองให้เล่นง่ายที่สุด อันนี้แง่ของ shape คอเนาะ สิ่งที่คุณต้องประเมินเขาคือ คนเนี้ยเป็นยังไง คุยแล้วรู้สึกดีไหม ความต้องการเขาคืออะไรกันแน่ สุดท้ายเนี่ย ตอนงานที่ finally ออกไปเนี่ย ผมก็จะทำงานที่มันเข้ากับ type เขา เข้ากับความคิดเขา เข้ากับจิตใต้สำนึกเขา มันเป็นการทำงานเชิงจิตวิทยา ซึ่ง the best ของงานที่คุณจะทำกีตาร์ไม่ใช่เสียงดีที่สุด ซึ่งเสียงดีที่สุดเนี่ยมันไม่มี คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้งานของคุณเนี่ยไป touch กับจิตใจเขาให้ได้ ยากที่สุด ดังนั้นมันจะรวมไปถึงการ matching ของงาน เช่น ผมมีลูกค้าอีกคนนึงต้องการมาเลยแบบกีตาร์นะตีคอร์ดโป้งป้างโป้งป้างแต่นิสัยใจคอเป็นคนธรรมะธรรมโมเอ้ยชอบแบบนี้นะ พี่ใช้ชีวิตแบบนี้นู่นนี่นั่น ตอนทำงานออกไป งานตัวนั้นเนี่ยผม matching กีตาร์ที่เป็น German spruce หลังเป็น Brazilian rosewood และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของมันคือโครงสร้าง bracing ทั้งหมดถูกใช้ Terrify Sitka Spruce เพื่อยัง keep character ในการตีคอร์ดอยู่ สุดท้ายตอนที่เขาอัดคลิปเล่นมาให้ผมดูเนี่ย เกิดอะไรรู้ป่ะคุณ เขาแค่เกากีตาร์เบาๆ แล้วก็บอกว่า เฮ้ย เสียงดีมากเลย ชอบมากเลย อันนั้นอ่ะคือความสำเร็จของงาน ความสำเร็จของงานคือ ถ้าเกิดคุณทำให้เขาอะชื่นชอบพอใจได้ แค่นั้นจบนะครับ ไม่ต้องไปนับกันว่าเบสคนนั้นดีกว่า เบสคนนี้ดีกว่า ตัวนั้นไม่ดี ตัวนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ไม่ถูกต้อง ลูกค้าคุณเป็นแบบไหน คุณเลือกงานทำให้เขาได้ อันนั้นคือ perfect ไม่ใช่แบบลูกค้าคนนี้ต้องการเสียงแบบนี้ คุณดันทำเสียงอีกแบบหนึ่งไปให้ แล้วคุณบอกว่า เอ้ย มันดีกว่านะ โดยที่ไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอเขาจริง ๆ นะครับ อันนี้ยากมาก กลับมาที่ matching สมมุติลูกค้าเดินมา request Adirondack นะครับ backside เป็นอะไรอะ Indian ก็ได้นะครับ ง่ายๆ ทีเนี้ยลักษณะของทรงเขาเนี่ยเขาต้องการ โอ เอ็ม ปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าผมอยากได้ โอ เอ็ม ผมจะตีคอร์ด สมมุตินะครับ จะตีคอร์ด การ matching Adirondack เพื่อไป matching กับ Indian Rosewood เพื่อเอาไปตีคอร์ดเนี่ยคุณก็ต้องคิดงานตั้งแต่ต้นระบบไปว่า range ของโทน Adirondack เป็นยังไง range ของโทน Indian Rosewood เป็นยังไงนะครับ แล้วก็พยายามหาจุดตรงกลางให้ได้ว่าเราจะทำยังไงให้ โอ เอ็ม ที่มีไม้ สอง ชนิดเนี้ยตีคอร์ดแล้วเพราะตีคอร์ดและไม่กัดเกินไป คือย่านเสียงกลางไม่กัดเกินไป มี low end ที่ดี ย่านเสียงกลางประมาณนึง ย่านเสียงแหลมประมาณนึง ซึ่งมันยากมาก ย้อนกลับไปคำถาม German Spruce กับ Adirondack เสียงแตกต่างกันยังไง นั่นแหละครับ สิ่งที่คุณจะถูกเอาไปใช้คือ matching เสียงให้กับลูกค้านะครับ ลองดูครับว่าแต่ละ tone wood เนี่ยคุณต้องหา Data ของมันเก็บให้ได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณพยายามซื้อไม้เก็บไว้ก่อนนะครับ เคาะมันบ่อยๆ เริ่มเรียนรู้กับมัน ฟังเสียงมันบ่อยๆ มันก็จะมีอีกนะว่าหูของเราอ่ะมันได้ยินเสียงไม่เหมือนกันเนาะ สายตายังมีบอดสีเลยใช่ไหมครับ หูเนี่ยมันจะได้ยินย่าน pitch ต่างๆ แตกต่างกันอยู่แล้ว คุณต้องพยายามเก็บ Data และเป็น reference ให้กับตัวเองว่าไม้ชนิดเนี่ยตอนเคาะเนี่ยเสียงเป็นยังไง จริงๆ จดไว้ก็ได้นะทำไม้หนามาสักสามมิลเนี่ยใส่มาประมาณนึงแค่สามมิล แล้วยังไม่ต้องแบบเกลี่ยให้แบบตรงกลางหนาตรงขอบบางนะ ยังไม่ต้อง tap tuning ไปนะครับ แล้วฟังเสียงของมันเขียน log ไว้ ไม้ตัวนี้เป็นไอ้นี่ gain มีประมาณขนาดนี้ถ่ายทำเป็น reference ไว้ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคุณจะจำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่จดนะครับ หลักๆจะเป็นประมาณนี้เสียง German Spruce หวานกว่านะครับ คลิปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับ matching หรือเกี่ยวกับ tone wood นะครับ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้อ้อเพิ่มเติมอีกนิดนึง ด้วยเนื้อไม้ของ German spruce เนี่ย เวลาที่เรา bend test อะบิดมันให้งอเนี่ย German spruce อะบิดง่ายกว่า ในความหนาและเกณฑ์ไม้ที่เท่ากัน เวลาเคาะ German spruce จะได้ยินชัดเจนว่าเสียงมันทุ้มกว่า ทุ้มนะครับ ทุ้มนั่นคือความหวานนั่นแหละ ส่วน Adirondack มันจะแป๊กๆนะครับ อันนี้คือลักษณะ ถ้าเกิดมีอะไรไม่เข้าใจสอบถามนะครับ บางทีผมอาจจะพูดไม่ได้ครอบคลุมมาก บางคำถามบางเรื่องเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆว่าท่านไหนอยากรู้ไม่อยากรู้ รบกวนถามมาเยอะๆก็ได้ ผมยินดีตอบนะครับ ทุกคำถาม ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ